วิดีโอนี้นะคะครูนาจะมาพาฝึกโยคะยืดเหยียดสบายๆนะคะ จะฝึกหลังเลิกงานก็ได้ หรือจะฝึกก่อนนอนก็ได้นะคะ ช่วยคลายความตึงตัวของกล้ามเนื้อ แล้วก็ช่วยผ่อนคลายความเครียดค่ะ เป็นท่าง่ายๆสบายๆนะคะ ไม่มีท่ายืนค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ นั่งไขว้ขาสบายๆในท่าสุขาอาสนะนะคะ จะเอาเท้าไหนไว้หน้าหรือไว้หลังก็ได้เนาะ ยกกล้ามเนื้อสะโพกขึ้นนะคะ ให้กระดูกรองนั่งสัมผัสพื้นค่ะ ยืดหลังล่างขึ้น ยืดอกขึ้นนะคะ มือวางไว้ที่หน้าตักสบายๆค่ะ หายใจเข้าออกลึกยาวตรงนี้สักครู่หนึ่งนะคะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกผ่อนคลายนะคะ นำความรับรู้นะคะ มาอยู่ที่ลมหายใจของเรา ผ่อนคลายร่างกายทุกส่วนเลย ตอนนี้นะคะ ร่างกายของเราเริ่มผ่อนคลาย พร้อมที่จะฝึกอาสนะแล้วนะคะ เราจะค่อยๆลืมตาขึ้นช้าๆค่ะ กระพริบตาถี่ๆนะคะ เป็นการปรับโฟกัสสายตาค่ะ หายใจเข้านะคะ เราจะแอนอกเปิดไหล่ค่ะ ค่อยๆเงยหน้าขึ้น หายใจออกแขม่วท้องโก่งหลัง โก่งสะบักค่ะ ตามองสะดือ หายใจเข้าค่ะ ดันอกไปด้านหน้า เปิดหัวไหล่ไปด้านหลัง ค่อยๆเชยคางขึ้น หายใจออกแขม่วท้องโก่งหลังค่ะ คางชิดอกตามองสะดือ หายใจเข้าค่ะ ดันอกไปด้านหน้า เปิดไหล่ไปด้านหลังค่ะ เงยหน้าขึ้น หายใจออกค่ะ แขม่วท้องโก่งหลังโก่งสะบัก อีกครั้งหนึ่งนะคะ หายใจเข้าค่ะ แอนอกเปิดไหล่ หายใจออกค่ะ แขม่วท้องโก่งหลัง กลับมาตรงกลางนะคะ หลังตรงค่ะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่ะ บิดหัวไหล่ขวามาทางซ้าย หายใจเข้ากลับมาตรงกลาง หายใจออกค่ะ บิดหัวไหล่ซ้ายมาทางขวา ยืดแขนซ้ายให้ตึง หายใจเข้ากลับมาตรงกลาง หายใจออกค่ะ หัวไหล่ขวาบิดไปทางซ้าย หายใจเข้ากลับมาตรงกลาง แล้วหายใจออกค่ะ ซ้ายนะคะ บิดไปทางขวา อีกครั้งหนึ่งนะ หายใจเข้ากลับมาตรงกลาง แล้วหายใจออกค่ะ บิดไปทางซ้ายนะ ลำตัวบิดไปทางซ้าย ดึงหัวไหล่นะคะ ไปทางซ้าย ตามองข้ามไป ตามองข้ามไหล่ซ้ายไปเลย กลับมาตรงกลางค่ะ หายใจเข้า หายใจออกอีกครั้งหนึ่ง หัวไหล่ซ้าย บิดมาทางขวา เปิดลำตัวไปทางขวา กลับมาด้านหน้าค่ะ หายใจเข้า หายใจออกผ่อนคลายค่ะ เอาฝ่าเท้ามาประกบกันนะคะ เอาออกไปห่างๆ ไม่ต้องดึงเข้ามาใกล้นะคะ ให้เป็นรูป เอ่อ เขาเรียกว่า ไดมอนด์เชฟ เนาะ เป็นรูปเพชรนะคะ เอามือจับไว้ที่ข้อเท้าค่ะ หายใจเข้ายืดอกยืดหลังขึ้น หายใจออกค่อยๆพับตัวมาด้านหน้าจากข้อต่อสะโพก หายใจเข้ายกขึ้นมาค่ะ ยืดอกยืดหลัง หายใจออกพับตัวลงไป ลงไปเท่าที่ได้นะ หายใจเข้าค่ะ ยืดอกขึ้น แล้วหายใจออกค่ะ พับตัวลง อีกครั้งหนึ่งนะ หายใจเข้ายืดขึ้น แล้วหายใจออกค่ะ พับลง ค้างไว้แป๊บหนึ่ง เอาศอกนะคะ ช่วยกดเข่าเปิดออกไป ผ่อนคลายหัวไหล่ลงนะคะ เอาหน้าผากลงมาใกล้ๆเท้า หายใจเข้าลึกๆออกยาวๆ ค่อยๆยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ หายใจเข้า หายใจออกผ่อนคลายค่ะ เดี๋ยวเราจะนอนหงายลงไปนะคะ เอาไปทางไหนดี ทางนี้แล้วกัน ค่ะ นอนหงายลงมาเลยนะคะ สบายๆ งอเข่าเข้ามาสองข้างก่อนนะคะ กอดเข่าไว้ เหมือนเดิมนะคะ ใครที่มีปัญหาเข่าตึงตรงนี้นะ ให้ประสานไว้ที่ได้ต้นใต้ต้นขาได้นะคะ ยกซ้ายยกขวา แมลงเข้าตา กอดเข่าขวาไว้นะคะ เหยียดขาซ้ายออกไป แอคทีฟต้นขาซ้ายนิดนึงนะคะ นิ้วเท้าชี้ขึ้นไปด้านบนนะคะ กระดกข้อเท้าขวา พอยลงนะคะ บริหารข้อเท้านิดนึง หมุนย้อนกลับทิศทางด้วยนะ จากนั้นนะคะ เอามือซ้ายกดเข่าขวานะคะ แล้วค่อยๆ กดข้ามลำตัวไปทางซ้ายนะคะ แขนซ้ายกางออกไปทำมุมไว้แบบนี้ได้นะคะ ค่อยๆกดเข่าลงมาเท่าที่ได้นะ สะบักขวาติดพื้นไว้นะคะ ตามองไปทางขวาเลย หายใจเข้าลึกๆออกยาวๆ กลับมาตรงกลางนะคะ คราวนี้เราจะตั้งเท้าขึ้นไปหาท้องฟ้าเลยนะคะ ให้ข้อเท้ากับเข่าตรงกันนะ เอาแขนเข้ามาด้านในขา สามนิ้วของมือนะ เกี่ยวหัวแม่เท้าไว้นะคะ ดึงขึ้นมา หรือจะจับไว้ที่ขอบเท้าด้านนอกอย่างนี้ก็ได้นะ ให้หน้าแข้งนะคะ ตั้งฉากเลย ค่อยๆกดลงมาค่ะ หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆกดเท้านะคะ ออกแรงกดฝ่าเท้า กดเข่าลงมาใกล้พื้น พยายามอย่าให้สะโพกซ้ายลอยเยอะนะคะ ให้ติด พื้นมากที่สุดนะคะ อย่าให้มันพลิกมาทางขวาเนาะ นะคะ ยืดนะคะ เปิดสะโพกข้างขวา หายใจเข้าลึกๆออกยาวๆ half happy baby นะคะ อ่ะ คราวนี้เราจะเอา มือนะคะ ประสานกันไว้ใต้ต้นขาขวานะคะ งอเข่าเข้ามาหายใจเข้า หายใจออกค่อยๆยืดขาออกไป หายใจเข้างอเข่าเข้ามา หายใจออกยืดออกไปเท่าที่ได้นะคะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าค่ะ หายใจออก อีกครั้งหนึ่งนะ หายใจเข้า และหายใจออกยืดออกไปค้างไว้ พยายามยืดให้ตึงที่สุด แอคทีฟต้นขานิดนึงนะคะ ใครได้ ค่อยๆจับเข้ามา ค่อยๆดึงเข้ามานะคะ เท่าที่ได้เลยนะ ใครจับไม่ถึงนะคะ จะใช้ผ้าขนหนูมาคล้อง หรือเข็มขัดมาคล้องก็ได้ หรือไม่มีก็จับต้นขายืดไว้แบบนี้ก็ได้นะ ถ้าใครจับได้ก็จับเข้ามานะคะ ยืดต้นขา ยืดด้านหลังหมดเลย งอเข่ากลับลงมาใหม่นะ จากนั้นค่ะ ค่อยๆชันขาซ้ายนะคะ แล้วเอาข้อเท้านะ เอาตาตุ่มด้านนอกเท้าขวาวางไว้ที่เหนือเข่าซ้าย มือขวาดันเข่าออกไป เกร็งสะโพกซ้ายไว้อย่าให้มันตกเข้ามา เกร็งสะโพกซ้ายแล้วเอามือช่วยดันออกไป ค่อยๆ <laughs> มาแรงเยอะ ค่อยๆงอเข่าซ้ายเข้ามานะคะ ประสานมือไว้ที่ใต้ต้นขาก็ได้ หน้าแข้งก็ได้นะคะ เลือกออปชันที่เราทำได้ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกค่อยๆ ดึงเข่าเข้ามาใกล้อก หายใจเข้าลึกๆออกยาวๆนะคะ ลองยกซ้ายยกขวานะ ท่านี้ยืดสะโพกนะคะ แก้ปวด เอ่อ แก้มก้นที่เรียกว่าที่ชื่อว่า piriformis เนาะ ที่มักจะทำให้เกิดอาการปวดร้าวลงขานะคะ หรือสลักเพชรจมนั่นเอง พยายามเกร็งสะโพกขวาไว้แล้วก็แบบเกร็งเข่าไม่ให้มันตกลงมาใกล้นะคะ เกร็งให้มันออกไป ค่อยๆคลายนะคะ วางเข่าซ้ายลง ค่อยๆคลายขาขวา ลงไปนะคะ เปลี่ยนข้างเนาะ เหยียด งอเข่าซ้ายเข้ามาค่ะ แล้วเหยียดขาขวาออกไป แอคทีฟต้นขานิดนึงนะคะ ถ้าไหวก็เฟล็กเท้าไว้ หรือใครไม่อยากออกแรงก็ปล่อยไว้สบายๆก็ได้ แต่เกร็งต้นขานิดนึงนะ ดึงเข่าซ้ายเข้ามา บริหารนะคะ หมุนข้อเท้าซ้ายนิดนึง ย้อนกลับทิศทางด้วยนะคะ ค่ะ เอามือขวาจับด้านนอกเข่าซ้ายค่ะ แขนซ้ายกางทำมุมออกไปหายใจเข้า หายใจออกค่ะ ค่อยๆกดเข่าข้ามลำตัวมาทางขวานะคะ ลงมาเท่าที่ได้นะคะ สะบักสองข้างติดพื้นไว้ เข่าลงมาได้แค่ไหนแค่นั้นนะคะ กลับมาตรงกลางค่ะ หายใจเข้า หายใจออกผ่อนคลายนะ เอาเท้าซ้ายชี้ขึ้นไปบนท้องฟ้าเลยนะคะ มือซ้ายจับขอบเท้าด้านนอกก็ได้ หรือจะเกี่ยวหัวแม่เท้าก็ได้นะคะ จับขอบเท้าก็ได้เนาะ แล้วก็ให้ ข้อเท้ากับเข่าตรงกันนะคะ หน้าแข้งตั้งฉากเลย จะเอาแขนไว้ด้านในก็ได้นะคะ หรือใครถนัดไว้ด้านนอกก็ได้ เอาเท่าที่เราถนัดนะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออก ออกแรงมือกดฝ่าเท้า กดเข่าลงมาใกล้ๆพื้นนะคะ ลงมาอยู่ที่ข้างๆซี่โครงนะคะ ลงมาหาพื้นนะ อย่าให้มาทับอกนะคะ ลงไปด้านข้าง ลงไปหาพื้นเลย ท่านี้นะคะ ก็ช่วยเปิดสะโพกนะคะ คลายกล้ามเนื้อสะโพก หายใจเข้าลึก ออกยาว ประสานมือใต้ต้นขาซ้าย หายใจเข้างอเข่า หายใจออกยืด หายใจเข้างอ หายใจออกยืดออกไป หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออกค้างไว้ นะคะ ยืดให้ตึงนะ มือเอาไว้ตรงไหนก็ได้ที่จะให้เราสามารถยืดขาได้นะคะ ใครได้ก็ค่อยๆดึงขาเข้ามา ดึงเข้ามา ดึงเข้ามา หรือใครจะใช้ผ้าคล้องปลายเท้าดึงเข้ามาก็ได้นะ หายใจเข้าลึกออกยาว งอเข่ากลับเข้ามานะคะเฟล็กเท้าไว้นะชันเข่าขวาเอาตาตุ่มเท้าด้านนอกเท้าซ้ายวางไว้ที่เหนือเข่าขวา เอามือซ้ายช่วยกดเข่าไปก่อนกดกดออกไปแล้วเกร็งสะโพกซ้ายไว้ เกร็งให้มันเข่านะคะอยู่ในแนวเดียวกับข้อเท้า จากนั้นงอเข่าขวาเข้ามาประสานมือไว้ใต้ต้นขาขวา หรือหน้าแข้งก็ได้นะคะออปชันที่เราทำได้ หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆดึงเข่าขวาเข้ามาใกล้อก หายใจเข้าลึกๆออกยาวๆนะคะรู้สึกยืดตึงที่สะโพกด้านนอกข้างซ้าย ยกซ้ายยกขวาได้นะคะ ค้างไว้ได้นานเท่าที่เราพอใจได้เลย ยิ่งดึงเข้ามาใกล้อกมากเท่าไหร่นะคะแล้วก็จะรู้สึกยืดมากเท่านั้น นะพยายามดันเข่าซ้ายห่างออกไปด้วยเนาะ ผ่อนคลายหัวไหล่ไหล่ไม่ยกนะ ค่อยๆ คลายนะคะลดขาลงค่ะ ลด เข่าซ้ายลงมานะคะ พลิกตัวมาทางด้านข้าง นะคะ อ่ะแล้วก็พลิกตัวนอนคว่ำเลยนะ เราจะยืดกระดูกสันหลังนิดนึงนะคะคืนความสมดุลจากการที่เรานั่งทำงานนะมันจะโน้มไปด้านหน้าค่ะนี่เราจะยืดเขาออกมานะคะวางศอกนะคะตั้งศอกไว้ ข้อศอกตรงกับหัวไหล่แขนท่อนล่างขนานกันไว้นะคะ ใครไหวเท้าเข้ามาใกล้กันนะคะใครไม่ไหวผู้ฝึกใหม่ห่างก่อนได้นะคะเท้าห่างก็จะง่ายกว่านะคะใครไหวเอาเข้ามาใกล้ๆกันเลยนะกดปลายเท้าไว้ ดันศอกนะคะยืดอกขึ้นนะคะ ค้างไว้ตรงนี้ กด กระดูกเชิงกรานติดพื้นไว้นะคะแล้วดึงหน้าท้องเข้ามานิดนึงแขม่วท้องเข้ามานิดนึงเนาะจะได้ไม่มีแรงกดที่หลังส่วนล่างนะคะอย่าให้ไหล่เป็นแบบนี้นะยืดไหล่ไว้กดไหล่ห่างหูไว้ หายใจเข้าลึกๆออกยาวๆช่วยปรับคืนความสมดุลนะคะจากการที่หลังเรางอทั้งวันนะคะให้มันยืดกลับไป กดฝ่ามือให้แน่นๆเลยนะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่ะ ค่อยๆผลักมือยืดอกขึ้น ยืดแขนให้ตึง เอาแขนห่างหน่อยก็ได้นะ เพื่อการทรงตัว ระวังอย่าให้ไหล่ขึ้นมาใกล้หูแบบนี้นะคะ ยืดไหล่ลงห่างหูไว้ หายใจเข้าลึกออกยาว ค่อยๆคลายนะคะ ลดลงมาก่อนนิดนึง แล้วค่อยๆดันตัวขึ้นมา ดันสะโพกกลับไปด้านหลังนะคะ นั่งทับส้นเท้านะ เปิดเข่าออกกว้างๆเลย เปิดออกกว้างๆเลยนะคะ ค่อยๆเดินมือเข้ามา แล้วหมอบหน้าผากลงไป หายใจเข้าลึกๆออกยาวๆ ค่อยๆเดินมือเข้ามาใต้หัวไหล่นะ มือดันพื้นค่ะ ยกตัวขึ้นมา หายใจเข้า หายใจออกผ่อนคลายค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ โฟลว์สั้นๆนะคะ แต่เราก็ได้ผ่อนคลายนะคะ ยืด กระดูกสันหลังแล้วก็คลายกล้ามเนื้อสะโพกที่มันตึงจากการนั่งทำงานมาทั้งวันค่ะ สุขภาพดีไม่มีขายนะคะ อยากได้ต้องทำเอง แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ